ชื่อลาย โอ้โหไอแคร์ป่าวะใส่แคร์ป่าวะ มาค่ะใครขอฮูด
ต้องให้มารวยใส่แบบห้อยหนาๆเลยนะ
เว้ย
เว้ย
เจนยืมโทรศัพท์หน่อย
ในกระเป๋าแล้ว
เลยอยู่ข้างหน้า
เร็ว
เลยไหมเนี่ย เลยไหม เลย ได้พ่อยกให้เลย
มาจ้า
ได้ยกให้เลยลูก
อ่ะ ป้ายนกแก้วค่ะฮูดฮูดฮูดนะคะ
เฮ้ย
หรอ
จัดไป
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสร็จยัง ยัง
ว้าวตัวแรกก็โปโลค่ะ US Polo
เออเออ
ปักโลโก้เบลเลอร์
เป็นไง
อะไร
รับมันก่อน
ฮะ
เปิดเพลงพี่เอเปิดเพลงรับ
อะไร อะไร
ไอ้รับไอ้แท้
อ๋อ
นี่แบบ
มา มันเอารถไปล้างเหรอ
เอารถไปใส่เปลี่ยนยางไงกูเอารถไปเติมยางลมขึ้นกว่า
เอาเอ๊ะเปิดเพลงนี้
3,500ส่งฟรีค่ะใครเอาลูกนี้ฮูดป้ายนกแก้วนะคะ ซิปสวมรวมชายหญิงใส่ได้เหมือนเดิมค่ะ คะไซส์คะแบบนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบแจ้งไว้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวเผื่อลูกค้า
เออมานั่งนี่ทำไมวะ
นะคะเข้ามาดูใหม่เนาะเข้ามาดูย้อนหลังนะคะจะได้ไม่ต้องแบบ รอนานๆนะพูดไว้ในต้นคลิปไปเลยตัวแรกอุ้ย The North Face ค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ 10% นะคะ H&M ค่ะนี่เห็นไหม มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ Polo The North Face อะไรอะ H&M นะคะอันนี้ซูยอร์กนะคะเห็นไหม มันก็จะมีตัวที่เราสามารถไปทำราคาได้นะคะลูกค้า ใครจะสั่งไปขายสั่งได้เลย กระสอบนี้รีวิวนะคะ 3,500 จัดส่งให้ฟรีไปเลย นะคะ45 กิโลว้าวมีทั้งสีพื้นมีทั้งสกรีนนะคะลูกค้า
โอ้ย
ใครรับแจ้งมาเลย The North Face ตัวที่2ค่ะโลโก้ใหญ่ๆเขียนตัวใหญ่ๆว่า The North Face
อ่านไม่ออกก็ตาบอดแน่นอน
เดินมาแต่ไกลอ้าวไอ้นี้ติดมาตัวหนึ่ง Victoria's Secret นะคะคอกลมติดมาตัวหนึ่งอ้าว DC ค่ะ DC เห็นไหม สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะคะลูกค้าขายได้มีกำไร ใครจะรับแจ้งมาเลยนะคะได้ทุกตัวใครจะสั่งกระสอบใหม่ตอนนี้ที่โกดังเหลือประมาณเท่าไหร่เลย3-4 ลูกวะ
อันไหน
เนี่ยนกแก้วอะ
สี่ลูกนี้เหลือห้า
4 ลูกนะคะ เหลือ4 ลูกแล้วใครจะสั่งมาเลย อุ้ยกำมะหยี่น่ารัก ออกมาเลยเอาของกลับด้วยอะไรวะ พี่เจนอ่านไลน์แคร์ให้หน่อย อะไรของมันวะอะไรเอามาเลยเอามาเลยอะไรวะ อ๋อไปแล้ว ใครรับแจ้งได้เลยนะคะกระสอบรีวิวส่งให้ฟรี ไปงานแต่ง นี่ girl เอาไปบางคนเอาไปซักเอาไปรีดนะพี่ยิ่งใหม่นะคะแต่บางคนก็แบบขายมือสองขายตามสภาพเดิมๆไปเลย แล้วก็สอบชุดนอนเดี๋ยวตอนเย็นจะเปิดชุดนอนให้ลูกค้าบอสตันค่ะตัวนี้บอสตัน ตอนเย็นเดี๋ยวเปิดชุดนอนนะคะเพราะว่าชุดนอนจำนวนตัวมันแบบ400-500 ชิ้นนะคะมันจะใช้เวลานิดนึง ตอนเย็นเราจะเปิดให้นะคะ อุ้ยตัวนี้เป็นมัดย้อมนะคะอุ้ยมัดย้อมสวยนะ ค่ะรอเลยเดี๋ยวตอนเย็นเปิดให้นะ รอได้เลยใครรอชุดนอนตอนเย็นจะเปิด มีอยู่ประมาณ50 60 70 80 ลูกชุดนอน <laughs> Adidas ค่ะ เนี่ย Adidas ก็สวยนะตัวเนี้ยเดี๋ยวดูดี
ที่เห็นโลโก้มันอยู่
นี่โลโก้อยู่นี่ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ Hard Rock Nike นะคะ อุ้ยลูกนี้ก็แบรนด์ ออกเยอะอยู่นะ ใครชอบลุ้นนะคะลูกค้าชอบแบบ ทักมาหลังไมค์นะคะ <laughs> อยากได้แบรนด์ต้องทำยังไง อ้าว Adidas มันมีคอกลมติดมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะลูกค้ามีบ้างนะคะนิดหน่อยตัวสองตัวเนาะ แต่เป็นแบรนด์เฉยเลยนะ Adidas เฉย
ได้แบรนด์ต้องทำไง ลุ้น
ถ้าไม่อยากลุ้นก็เอาลูกรีวิวได้เลยขายนะคะลูกรีวิวไม่ใช่ว่าเปิดรีวิวแล้วไม่ขายนะบางคนคิดว่าเปิดโชว์เฉยๆไม่ใช่นะขายใครเอารีวิวแจ้งได้เลยว่าเอาลูกรีวิวนะคะได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ ลูกนี้ก็มีหลายตัวแล้วนะยี่ห้อนะคะ The North Face ก็2ตัวแล้วอะ H&M ก็หลายตัวนะ <coughs> แล้วก็ Adidas Nike Victoria อ้าว New Balance ค่ะเนี่ย New Balance นะคะ โปโลก็มีแล้วนะคะ ใครจะรับได้ ส่งวันนี้ได้เลยนะคะ เรารีวิวกี่คลิปแล้ววะเนี่ยรอบเช้าเนี่ย ทำไมฉันเจ็บคอแล้ว ว้าวอันนี้อะไร ลายเต็มหลังเลย เนี่ยบางตัวก็แบบสกรีนสวยนะคะลูกค้าก็เอาไปแยกทำราคาได้นะ ฟ็อกค่ะตัวนี้ฟ็อกค่ะ อะไรอะ สูงแล้วครับ ให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้าใครชอบรับได้ อุ้ยตัวนี้วอลคอมค่ะบิ๊กโลโก้ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อ้าวไนกี้อีกแล้วค่ะ ไนกี้กี่ตัวแล้วนี่ แบรนด์ออกเยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ Under Nike Adidas Under The North Face Polo H&M อะไรอีกวะ Volcom DC CK โอ้โห มีทุกแบรนด์เลยค่ะ ใครจะเอาคุ้มๆไปเลย ใครจังหวัดไหนแบบ อากาศกำลังเย็นๆนะคะขายได้นะคะ สูงแล้ว <coughs> บางคนก็ไปรีดอย่างเดียวนะพี่ บางคนก็ไม่ได้ซักนะแต่บางคนก็แบบชอบซักรีดให้มันดูสวยอุ้ยคาฮาร์ดดูดิแบรนด์อย่างเยอะเลยอะ แบรนด์ออกแบบ โมซัวตัวเหลงเลยเกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ ขาดอะไรวะ ขาดอะไรวะเนี่ย ออกมาแทบหมดแล้วเนาะ ทั้ง Under Adidas
อืม
Nike แบรนด์กีฬาออก The North Face โอ้แบรนด์กีฬาออก
เออ
ทุกแบรนด์เลยอะ
อืม
แบรนด์ดังๆนะคะ มีไปยันโปโล
ขาดอะไรที่แปลกประหลาดอะ
คาฮาร์ด
คาฮาร์ดอะไรอะ
CK Victoria's Secret มันมั่วเลยเว้ยกระสอบนี้มันออก มั่วซั่วตัวเหลงมาก Flaming Delta Benky อ๋อแท็กเพื่อนใช่ไหม ใครจะรับนะคะทักได้เลย 3,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ <coughs> โอ้เจ็บคอ โอ้เนาะ มันมาทุกแบรนด์เลยเว้ย Adidas อีกแล้วค่ะเอาไว้ให้ลูกค้าแคป จะได้จำได้ว่าเป็นอันไหน Adidas อ่ะ Under นี่อะไร โอ้ Nike อ่ะแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ดูนะคะ3ตัวสุดท้ายยัง Nike Under แล้วก็ Adidas ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ต้นคลิปมา แบรนด์ออกลืมล่ำไปหมดนะคะ ใครที่ดูไม่ทันนะคะกดดูย้อนหลังได้เลยใครรับกระสอบนี้แคปหน้าจอแล้วแจ้งได้เลยนะคะ 3,500 ส่งฟรีค่ะ